สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะประเด็นนะคะ รายการที่นำเสนอประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในสังคม รวมถึงประเด็นที่คนกรุงเทพต้องรู้อย่างเจาะลึก และเข้าถึงรอบด้าน พร้อมพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษที่จะตอบทุกข้อสงสัยในทุกประเด็นค่ะ วันนี้ดิฉันอริยนันท์ สันธรรมสกุลรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนนะคะ นั่นก็คือวันเข้าพรรษานั่นเองค่ะ เป็นวันที่พระสงฆ์นั้นจะมีการจำพรรษาอยู่ที่สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เป็นระยะเวลา 3 เดือน ซึ่งโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะ ที่พุทธศาสนิกชนจะได้ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลนั่นเองค่ะ และถ้าเราพูดถึงเรื่องของการทำบุญนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคน ส่วนใหญ่ก็จะบริจาคเป็นเงินบ้าง เป็นชุดหลอดไฟ หรือว่าเป็นเครื่องสังฆทาน บางคนก็ถวายเป็นชุดหวาเวชภัณฑ์ที่จำเป็น แต่ว่าที่สำนักงานเขตทวีวัฒนาค่ะเขามีการจัดกิจกรรมเป็นกิจกรรมงานบุญ ที่งานนี้ผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรม อาจจะไม่ได้บริจาคเป็นตัวเงินนะคะ แต่สิ่งที่จะบริจาคนั้นเรียกว่าเป็นขยะนั่นเองค่ะ โครงการนี้มีชื่อน่ารักมากเลยนะคะ เป็นโครงการทอดผ้าป่าสามัคคีขยะรีไซเคิลค่ะ กิจกรรมนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะคะ เราพูดคุยกับทางด้านของผู้อำนวยการเขตทวีวัฒนาค่ะ ท่านสุวิทย์แสงเสน่ห์นะคะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ขอบพระคุณท่านผอ.นะคะ ให้เกียรติกับรายการเจาะประเด็นค่ะ
ครับ
โครงการทอดผ้าป่าสามัคคีขยะรีไซเคิลต้องถามก่อนค่ะผอ.ที่มาที่ไปโครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็สืบเนื่องจากว่าทำยังไงให้ประชาชนเขามีส่วนร่วม ในการคัดแยกขยะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งต้องการลดจำนวนปริมาณขยะที่มันมีเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ เสร็จแล้วทำยังไงที่เราจะได้ ให้ทุกคนทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าเป็นเอกชนก็ดีตามหมู่บ้านต่างๆก็ดีนะครับ ได้มีส่วนร่วมเพราะว่าขยะนี่เขาต้องทิ้งอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราได้รับว่าก็เลยคิดโครงการนี้กันว่าเราเอา ขยะ นะครับ ไปขายพอขายเสร็จแล้วก็ได้เงินมาทำบุญ นะครับ ไปให้วัดต่างๆในพื้นที่ของเขตทวีวัฒนาครับ
ค่ะ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกของเขตทวีวัฒนาไหมคะ
ครับเป็นครั้งแรกนะครับทางฝ่าย รักษาความสะอาดนะครับ ซึ่งท่านเป็นคนคิดโครงการนี้ขึ้นมาว่าทำไงในช่วงของเทศกาล เข้าพรรษาเนี่ยนะครับ เราจะได้ทำบุญด้วย แล้วก็เป็นการลดปริมาณขยะด้วย หลายๆอย่างก็มันสอดคล้องกันพอดีครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของปัญหาขยะในเขตทวีวัฒนาเองถือว่าเป็นปัญหาสำคัญไหมคะ แล้วก็ปริมาณขยะนี่มากน้อยแค่ไหนคะท่านคะ
ครับ ก็ขยะก็มีทั่วๆไปแล้วครับ คือมันลดลงเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่า สถานที่ทิ้งขยะก็คือหนองแขม มันก็ไม่ไกลจากเขตทวีวัฒนาอยู่ติดกันเลยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เราเองเราพยายามที่จะปลูกฝังให้ประชาชนให้กับบ้านเรือนต่างๆนะครับว่าทำไงขยะที่มันเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นๆตันนะครับของกรุงเทพมหานครเนี่ยเราจะได้ลดปริมาณขยะให้มันลดน้อยลงโดยต้องปลูกจิตสำนึกไปที่บ้านเรือนให้กับพี่น้องประชาชนก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับโดยพยายามที่จะเน้นไปที่เด็กนักเรียนด้วยนะครับเหมือนผมเองนะไปเช้าๆผมไปโรงเรียน
ค่ะ อืม
ไปถึงผมจะพูดหน้าแถวเลยว่าอย่างเนี้ย
ค่ะ
นะครับนอกจากเราปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัยแล้วเราก็เอาตรงนี้เข้าไปด้วยหนึ่งเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วยครับ
อืม แต่ว่าเรียกว่าเป็นการผนวกรวมระหว่างเรื่องของการจัดการขยะกับโอกาสของวันเข้าพรรษาแล้วก็อาสาฬหบูชามาไว้ด้วยกันแบบนี้
ใช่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  ใช่ครับ
จริงๆกิจกรรมโครงการนี้นี่ดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่คะเนี่ย
ก็เราเริ่มคิดตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็จะสิ้นประมาณกันยายนนี้นะครับแล้วเราก็จะทำแบบทุกวัดเลยนะฮะโดยที่ไปเอาวิธีการนั้นในการก็หมายความว่าประชาสัมพันธ์ทำหมู่บ้านต่างๆนะฮะผมลงด้วยฝ่ายรักษาทุกภาคส่วนเลยแล้วเราประชาสัมพันธ์ไปเจอ
อืม ค่ะ อืม
กรรมการหมู่บ้านนะครับเสร็จแล้วก็มีไปพบปะประชาชนพูดคุยกันว่าทำอย่างไร
ค่ะ อืม
และขยะในพื้นที่ลดลง
ค่ะ
ทุกส่วนทุกภาคส่วนเห็นเลยนะครับพอเราไปตามหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านก็ให้ความร่วมมือดีมากเลยเอาขยะที่เขาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ปกติเนี่ยเขาจะให้ รถซาเล้งเราก็บอกว่าเอาโครงการเขาเห็นดีเห็นงามมากเลยเสร็จแล้วเราก็เอาขยะเนี่ย
อื ม
นะครับไปขาย พอขายเสร็จแล้วเราก็ได้เงินมาเนี่ยก็ไปทำบุญตามวัดต่างๆ
อื
ซึ่งวัดในเขตทวีวัฒนาก็มีประมาณ
ม
4-5-6 วัดเราก็หมุนไปเรื่อยเลย นะครับเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งแล้วก็คิดว่าตรงการนี้ดีต่อไปเราก็ทำต่อเนื่องเลย
ค่ะ อืม
ทำต่อเนื่องไปทั้งปีเลย นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ประชาชนทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมแม้กระทั่งเด็กนักเรียนเองนะครับเราก็ให้เด็กคัดแยกขยะโรงเรียนแล้วก็มานำมาที่เขต
อืม
บางคนก็ขายบ้างบางคนก็ให้ฟรีเลยโดยเฉพาะทำบ้านเนี่ยเขา
ค่ะ
ไม่ขายเลยอ่ะบอกเอาไปเลยเยอะแยะมากกระดาษแม้กระทั่งโรงงานต่างๆเราได้มาเยอะ
อืม ค่ะ
ก็ทำบุญทีหนึ่งก็ หลักหมื่นครับที่เราไปทอดผ้าป่าเนี่ยนะครับเราทำมาได้2วัดแล้วตอนนี้
อ๋อ อืม
ครับ
อย่างรูปแบบของการดำเนินโครงการเนี่ยค่ะขยะที่เราจะต้องนำมาคัดแยกตรงนี้เรามีการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านหรือว่าคนในชุมชนรับทราบยังไงบ้างคะ
วิธีการเราก็ไปพบกรรมการชุมชนก่อน
อืม
พอพบกรรมการชุมชนเสร็จเราก็ไปคุยกับกรรมการชุมชนเสร็จแล้วเราก็เอาแผ่นภาพที่เราได้ทำไว้แล้วเนี่ยไปให้ประชาชนรับทราบว่าเนี่ยเราจะมาเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนร่วมทำบุญนะครับเสร็จแล้วเราก็จะแจกไปตาม
ค่ะ อืม
บ้านต่างๆแล้วเราก็จะเข้ามาบ้านเนี้ยชุมชนเนี้ยนะครับเสร็จแล้วเราเอาขยะมาพอขยะมาก็จะนำขยะที่เขาจะถวายเนี่ยร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะไม่ขอคิดเป็นตังค์เสร็จแล้วเราก็เอาขยะเนี้ยไปขาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปขายนะพอขายได้เงินมาหมดเท่าไหร่เราก็จะนะเราก็จะถือขอบคุณแจ้งว่าเนี่ยหมู่บ้านท่านเนี่ย
อืม
ได้เงินมาทั้งหมดเท่านั้นเท่านี้นะที่เราร่วมทำบุญเขาก็ได้บุญด้วยและขยะก็จะลดลงด้วยนะครับมันทุกภาคส่วนมันสมบูรณ์ไปหมดนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือเรื่องของสภาพแวดล้อม
ค่ะ อื ม อืม ค่ะ
นะครับสภาพแวดล้อมเราก็ได้ความสะอาดความเป็นระเบียบแล้วในบ้านเนี่ยก็สะอาดขึ้นแทนที่จะเก็บขยะไว้อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ครับ
ขยะที่ว่าจะนำมาบริจาคเนี่ยค่ะต้องมีการคัดแยกไหมคะขยะพลาสติกขวดน้ำหรือว่าเป็นขยะทั่วไปอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนมากเป็นขยะพวกรีไซเคิลนะครับ
อืม
นะฮะถ้าเป็นขยะมีพิษสมมติขยะมีพิษนะเราก็จะคัดแยกไว้ต่างหากแล้วก็จะนำส่ง ศูนย์ที่ขยะมีพิษอีกทีหนึ่งแต่ว่าส่วนมากเราก็ไม่เอาขยะที่รีไซเคิล
อืม ค่ะ
เน้นขยะที่รีไซเคิลเพราะว่าการเก็บขยะพวกนี้เราจะกำหนดเป็นวันเลยว่าวันนี้เราเก็บขยะพวกนี้วันนี้เก็บขยะพวกนี้แม้กระทั่งขยะชิ้นใหญ่ที่นอนหมอนมุ้งอะไรต่างๆเราก็จะมีขยะชิ้นใหญ่อีกต่างหากซึ่งพวกนี้ขายไม่ได้
อืม อื ม
ก็ไปกำจัดอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเหมือนพวกพลาสติกพวกขวดพวกกระดาษพวกอะไรต่างๆพวกนี้มันขายได้พอขายได้ก็เรียกว่าขยะรีไซเคิลก็ทำเป็นโครงการทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิล
อืม
ในพื้นที่ของเขตทวีวัฒนาครับ
อืม ค่ะพอได้ขยะมาแล้วต้องนำไปขายเพื่อที่จะนำเงินมาบริจาคส่วนที่เราขายเนี่ยเราไปติดต่อหน่วยงานตรงไหนบ้างคะ
ใช่ ก็เนี่ยของเอกชนทั่วๆไปที่เขารับซื้อนะครับซึ่งเขาก็ให้ราคามาด้วย
อื ม ค่ะ
ราคาดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ขอว่าเราขอร่วมทำบุญด้วยเขาบางทีเขาก็เริ่มก็ร่วม
อืม
ช่วยเราอีกต่างหากด้วยว่าแทนที่ราคาซื้อสัก2 บาทก็อาจจะเพิ่มมาสัก3 บาทอย่างเนี้ย
อืม
ก็ได้ทุกภาคส่วนเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาเงินทุกบาททุกตังค์ นอกจากนั้นเป็นการปลูกฝังให้คนในที่ทำงานนะครับในเขตทวีวัฒนาให้ข้าราชการให้ลูกจ้างเอาขยะมาที่บ้านนะติดรถมาเลยเสร็จแล้วเรามาทำบุญตรงเนี้ย
ค่ะ อืม
นะครับขยะที่บ้านก็สะอาด ได้เงินมาทำบุญด้วยได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งจิตใจมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์แล้วก็มันเข้ากับโครงการของ
อืม
ช่วงเข้าพรรษาพอดีนะครับ
ก็คือเรียกว่าบูรณาการกันหลายหน่วยงานเลยจริงๆในการที่จะทำให้กิจกรรมโครงการดีๆนี้เกิดขึ้นด้วย
ใช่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  ใช่ ครับ
แต่ว่าดำเนินกิจกรรมมาตั้งแต่ช่วงมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ
งานมิถุนาสิ้นกันยาครับโครงการครับ
ทีนี้ช่วงนี้ในวันเข้าพรรษามีความพิเศษเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะท่านผอคะ
ก็ในช่วงพรรษาเราก็มีการแห่เทียนพรรษาตามปกติ
อืม
ร่วมกับชุมชนร่วมกับอะไรต่างๆนะครับซึ่งวัดในพื้นที่หม่องเช่นเมื่อวานเนี่ยก็ไปทุกวัดเลยในพื้นที่ของเขตทวีวัฒนานะครับโดยร่วมกับ สภาวัฒนธรรมของเขตทวีวัฒนานะครับเรามีการแห่เทียนวัดมีกี่วัดเราไปหมดเอาชุมชนมากรรมการชุมชนมาก็ไปสนุก
อืม
ได้ทำบุญด้วยได้ทุกอย่างนะครับนี่ก็คือเรื่องของการแห่เทียนพรรษานะครับ
ค่ะ ก็คือกิจกรรมก็คือควบคู่กันไปทีนี้ในช่วงของวันเข้าพรรษาเองทอดผ้าป่าที่เกิดขึ้นก็จะมีด้วยเหมือนกันไหมคะ
ใช่ ครับมีด้วยครับมีเราทำต่อเนื่องเลยครับแต่โครงการมันสิ้นสุดอยู่ที่กันยาแต่ว่าผมคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีก็จะปลูกฝังไปเรื่อยๆเลยแล้วก็เขตอื่นถ้าจะสนใจทำนี้เราก็ไม่สงวนสิทธิ์นะครับ
อืม
นะฮะทั้งครม.เลยได้ยิ่งดีใหญ่แล้วก็ทั้งประเทศชาติยิ่งดีใหญ่อีก
อืม ค่ะ
นะครับปริมาณขยะมันจะได้ลดน้อยถอยลง
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้คือเรียกว่าเราอาจจะเป็นพื้นที่เขตนำร่องก่อนในการที่จะทำกิจกรรมแบบนี้เพื่อจะปลูกฝังเรื่องของทั้งขยะเองด้วยแล้วก็สืบสานเรื่องของการที่จะเรียกว่าพุทธศาสนิกชนก็ได้ร่วมกันทำบุญด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับครับ
ทีนี้ในช่วงของที่ผ่านมาเนี่ยค่ะกว่าเดือนมิถุนายนจนถึงช่วงเดือนนี้ผลตอบรับจากพี่น้องประชาชนนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ของขยะในพื้นที่ของเราส่วนมากเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับขยะในพื้นที่ก็ถือมีน้อยนะครับน้อยเราเก็บพูดถึงปัญหาขยะตกค้างอะไรต่างๆแทบไม่ค่อยมี
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเองเราก็พยายามที่จะ เข้าไปในทุกชุมชนทุกหมู่บ้านนะครับนอกจากนั้นก็จะมีการไปประชาสัมพันธ์ไปต่างๆมีการเก็บทิ้งขยะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กชิ้นอะไรต่างๆมันมีหลายหลายโครงการเราพยายามที่จะทำให้ประชาชนก็มีว่ารักขยะคุณไม่ต้องเก็บไว้ที่บ้านนะ
ค่ะ อืม อืม
คุณมีมาเลยวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะลงไปชุมชนต่างๆเพื่อที่จะเก็บขยะชิ้นใหญ่ด้วย นะครับนอกจากนั้นก็มีขยะพวกรีไซเคิลอะไรต่างๆแล้วก็ขยะถ้ามีพิษอะไรต่างๆนอกจากนั้นเยอะแยะการตัดแต่งต้นไม้ก็เหมือนกันเรามีประชาสัมพันธ์ทุกภาคส่วนเลยผมเองแต่ผมทำงานในเรื่องของเชิงรุก
ค่ะ อืม
นะวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดหรอกอย่างเช่นวันนี้นะครับแต่ที่จะหยุดก็ไม่ได้หยุดเราก็ต้องมาให้ความร่วมมือกับประชาชนเพราะส่วนหนึ่งเขาสนใจเขาฟังอยู่กับบ้าน
อืม
นะครับและอีกอย่างหนึ่งเขาอยากจะทำอะไรกินเทียมเพราะเชิญเลยครับ ตอนนี้ผอเขตขยะบ้านหนูเยอะเลยมาเอาเลยมาเลยเราก็รีบให้รักษารีบเข้าไปเลยเสร็จแล้วเรามานำไปขายเลยพอขายเสร็จแล้วไม่ได้เงินเข้ากระเป๋านะเราก็รวบรวมไว้แล้วก็จดไว้วันนี้จากชุมชนนี้ได้แค่นี้ชุมชนได้แค่นี้นี้
อืม ค่ะ อืม
วันนี้ฝ่ายรักษาได้แค่นี้ฝ่ายโยธาได้แค่นี้ฝ่ายเทศกิจได้แค่นี้เราก็จดไว้จดไว้จดไว้เขาก็มีความสุขด้วย
อืม
นะครับแต่ที่เขาจะทำบุญด้วยปัจจัยของเขาเองก็เอาขยะมาทำบุญได้ทุกภาคส่วน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับสิ่งสำคัญมากคือเรื่องของการขยะลดลง นะครับสภาพแวดล้อมก็ไม่มีนะที่มันมลพิษที่ตามมาก็ไม่มีนะครับ
อืม ค่ะจากการประเมินเนี่ยถือว่าภาพรวมของโครงการนี้นี่คือขยะลดลง
ใช่ลดลงมากเลยครับลดลงเพราะว่าทุกบ้านเนี่ยพอเสร็จแล้วก็จะรวบรวมไว้ก็จะเก็บมัดเอาขวดพลาสติกแก้วกระดาษก็จะมดไว้เลยเตรียมมาเลยแล้วเราก็จะหมุนไปเรื่อยเรื่อยเลยนะครับผมไปเลย
อืม ค่ะ
นะครับถ้าไหนพอเยอะๆก็จะโทรมาเลย
อ๋อ
ขอครับตอนนี้เยอะแล้ว นะครับพอรีบเอารถเอาขนมารับได้เลยนะครับแต่ที่เขาจะขายก็ไม่ขาย
อืม ค่ะ
แต่ที่เราต้องไปแย่งคือไปแย่งอาชีพของพวกซาเล้งแค่นั้นเอง
<chuckles>
<laughs> นะครับเพราะว่าซาเล้งก็จะขาดรายได้ไปหน่อย
อืม
นะครับแต่ว่าผมว่าทุกภาคส่วนเขาก็มีความสุขนะ ยิ่งบ้านใหญ่ๆนี่พวกซาเล้งเขาไม่เข้าอยู่แล้วแต่พอเขตเข้าไปมันจะได้เป็นการ
อื ม
เรียกปฏิสัมพันธ์กันเป็นการแลกเปลี่ยนกันเนี่ยต้นไม้ตรงนั้นตรงนี้ท่อระบายน้ำชำรุดตรงนี้ท่อตันตรงนี้เจ้าที่ไปเขาจะช่วยให้ผอเขตมาดูหน่อยอะไรต่างๆเลยนะหรือผอเขตมาช่วยรับขยะจากผมเนี่ยเขาก็อยากจะเจอ
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
อยากเจอผอเขตแล้วก็เป็นการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกัน
อืม
นะครับ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยทางเขตจะมีเจ้าหน้าที่ไปจัดเก็บเรื่องของขยะเป็นประจำอยู่แล้ว
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดว่าบ้านไหนต้องการเป็นพิเศษว่าโอ้ขยะเยอะแล้วสามารถจะติดต่อทางเขตได้เลยด้วยเหมือนกัน
ครับ ได้เลยครับได้เลยครับตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ
อืม ค่ะตัวคุณผอเองก็ลงพื้นที่ไปด้วยเป็นยังไงบ้างคะการลงพื้นที่ไปกับกิจกรรมนี้
ใช่ ก็ไปพูดคุยอย่างเช่นพอมีเราว่างตอนเย็นๆนะเราจะเชิญคณะกรรมการมานั่งพูดคุยก่อน วันนี้จะทำอย่างนี้เนี่ยนะครับโอ้ยดีมากเลยผอ.เนี่ยอย่างนั้นอย่างเนี้ยนะครับอันผอ.พูดทำเสียงทำสายเลยผมก็จับไมค์คุยทำเสียงทำสายทุกคนก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
พอมาวันเสาร์อาทิตย์นะเพราะคนหยุดพักกันเยอะอย่างเนี้ยเขาก็จะให้คำแนะนำเราพอมาเดี๋ยวจะร่วมตัดต้นไม้เดี๋ยวส่งทั้งลอกท่อตรงนั้นท่อตันตรงนี้อะไรต่างๆมันได้เยอะเลย
อืม อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เขาเองเขา มันหลายปัจจัยอะนะครับคือผมทำงานเชิงรุกอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการพบปะพี่น้องประชาชนไปด้วยนะคะอย่างนี้คือในส่วนของวัดที่เรานำเงินไปบริจาคมีการตอบรับยังไงกลับมากับกิจกรรมดีๆแบบนี้บ้างไหมคะ
ครับครับ ครับ ก็วัด ท่านบอกดีมากเลยโยมทำตรงนี้ผมเองก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเขาทำกันนะส่วนมากก็รอนู่นแหละรอเวลามีเทศกาล
อืม
ก็กฐินเทศกาลพรรษาไอ้นั่นแหละพระป่าแต่ว่าของเนี่ยก็เป็นความคิดที่ดีนะครับวัดเองก็บอกว่าเนี่ยในวัดก็มีเยอะกันนะโยมเราก็ช่วยกับจัดเก็บให้วัดด้วย
ค่ะ อ๋อ
พอจัดเก็บให้วัดเราก็ถือเป็นการบูรณะ พัฒนาวัดในตัวนะครับแล้วเอาขยะหลวงพ่อเอาไหมไม่เอาครับอันนี้ไม่เอาเอาเก็บไว้
อืม
นะครับเนี่ยท่านบอก ก็ดีวัดก็สะอาดด้วยนะครับและส่วนหนึ่งก็ได้บุญด้วยนะครับเพราะผมเองผมจะลงวัดทุกวัดเลยทุกวันพฤหัสของวัดวันนี้ไปวัดนี้วัดนี้วันนี้เราก็กระจายคนงานเนี่ยไปพัฒนาวัดด้วย
ค่ะ อืม
เพื่อจะได้นั้นลูกน้องฝึก
อ๋อ
ให้มันมีสมาธิมีจิตใจทำงานให้วัดมันได้บุญ
ค่ะ
นะครับไปทาสีไปเก็บขยะไปตัดแต่งต้นไม้อันไหนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเราก็เอาหินเอาแอดฟันไปลงไปเสริมอะไรต่างๆทำท่ออะไรต่างๆเพราะวัดในส่วนมากก็
อืม
พระก็น้อยลงนะครับแล้วก็คนก็เยอะ
ค่ะ
นะครับสิ่งสำคัญคือตอนนี้ บอกหมาแมวไม่ต้องการเลยนะวัดเขาเขียนคำกลอนเลยว่าหมาแมวมีเยอะแล้วไม่ต้องมาฝากต้องการหินต้องการทรายต้องการปูนต้องการอะไรมากกว่านะครับผมก็
อืม ค่ะ
<laughs> เห็นก็บอกว่าวัดนี้ต้องการเยอะแล้วอาตมาไม่ต้องการหมาแมวบางคนแมวหมาก็ไปทิ้งกันที่วัด
อืม อ๋อ
นะครับ
ค่ะ วัดในพื้นที่ของเขตทวีวัฒนาเองนี่มีจำนวนมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็มีไม่มากนะครับประมาณ4วัดด้วยกันนะครับนะฮะแล้วก็วัดทุกวัดเป็นวัดที่พัฒนา
อ๋อ อืม
นะครับมีประชาชนไปร่วมทำบุญกันเยอะนะครับอย่างเช่นวัดปุรณาวาสอย่างนี้วัดโกมุต
ค่ะ
นะครับวัดสิทธิ์นะครับวัดอุดม4วัดนอกนั้นก็มีสำนักสงฆ์อีก2สำนักสงฆ์
อืม
นะครับก็ เราก็พัฒนานะครับ
ก็คือ4วัดนี้เนี่ยก็คือเรานำเงินไปบริจาค
นำหมดเลยนะครับ
แทบทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้ได้มา2วัดแล้วครับ
อื
2วัดแล้วแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะหมุนไปเรื่อยเลยแล้วก็คิดว่าจะหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะวันนั้นวันเป็นวันศุกร์
ม ค่ะ
วันศุกร์ก็เจ้าที่ฝ่ายรักษาก็ นะฮะช่วงเช้าก็แต่งตัวแบบสบายๆแทนที่จะใส่เสื้อของกรุงเทพมหานครกำหนดไว้เราให้เขาใส่เสื้อลายๆแล้วก็ร้องรำทำเพลงไร่รำกัน
ค่ะ อา
รอบวัดโหยมีความสุขมากเลย
ค่ะ เป็นกิจกรรมดีๆจริงๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่ถือว่าเป็นการพักผ่อนของเจ้าที่ฝ่ายรักษาไปในตัวด้วยก็ได้ร่วมทำบุญด้วยแล้วก็ได้แต่งกายแบบประเภทว่าปกติก็จะอยู่ในเครื่องแบบใช่ไหมครับนะเสื้อสะท้อนแสงอะไรต่างๆเห็นแล้วมันอึดอัดตอนนั้นก็ใส่เสื้อลายๆอะไรต่างๆแล้วก็คุณเอากลองยงกลองยาวมาไล่รำกันเสร็จแล้วก็แห่กันโหยสนุก
อืม ค่ะ เออ อืม ค่ะ อืม คือในวันที่ไปมอบเนี่ยก็คือจะมีจัดกิจกรรมด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่แล้วก็เอาเด็กนักเรียนมาร่วมด้วย
อืม
นักเรียนด้วยแล้วก็เจ้าที่ของเขตทั้งหมด
ค่ะ
นะคนไหนที่ว่างก็จากภารกิจที่เราได้มาร่วมกันโอ้ยสนุกมากเลยนะครับ
อืม ค่ะ ดูแล้วกิจกรรมดีและมีเสียงตอบรับที่ดีด้วยอนาคตค่ะท่านผอ.จะต่อยอดโครงการนี้ยังไงบ้างคะ
ก็คือขออนุญาตนะครับวันนี้ผมเองจะเกษียณกันยานี้แล้ว นะครับเหลือเวลาอีก2
อ๋อ
เดือนกว่าแต่ว่าผมมอบนโยบายแล้วบอกว่าทำต่อไปเลยนะครับเพราะอย่างนี้แล้วเราก็ไม่สงวนสิทธิ์ที่จะให้เขตอื่น
ค่ะ อืม
นำมาใช้ได้ด้วยผมว่าอย่างเช่นทุก50เขตในกทมเนี่ยถ้าเราทำนี้ได้
ค่ะ
นะครับและกรุงเทพมหานครและตกไปทั่วประเทศนะครับดูรายการนี้แล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับแต่จริงๆทุกเขตเขาก็คิดโครงการหลายๆโครงการอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ทำยังไงที่ให้มันได้ประโยชน์
อืม
แล้วประชาชนมีส่วนร่วมด้วย
ค่ะ
นะครับแต่เราขายไม่ได้ไม่กี่ตังค์
อืม
นะครับร่วมทำบุญมันจิตใจมันอิ่มเอิบนะครับมันสบายใจนะครับ
ใช่ ค่ะ สุดท้ายค่ะให้เชิญชวนนิดนึงค่ะท่านผอ.คะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั้งในเขตทวีวัฒนาเองแล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยมาร่วมกิจกรรมโครงการนี้ดีกว่าทอดผ้าป่าสามัคคีขยะรีไซเคิลค่ะ
ครับ ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเขตทวีวัฒนาหรือเขตใกล้เคียงนะครับอย่างเช่นพุทธมณฑลก็มีนะครับที่เราอยู่ติดกันนะฮะศาลายาอะไรต่างๆพวกนี้หรือแม้กระทั่งของนนทบุรีถ้าท่านสนใจโครงการนี้ท่านสามารถที่จะ
ค่ะ อืม
มาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะครับนะฮะเนี่ยติดต่อที่ฝ่ายรักษาความสะอาดที่เขตทวีวัฒนา
ค่ะ
นะครับอย่างเนี้ยนะฮะเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ ทำบุญและเราได้ทำบุญร่วมกันนะครับในช่วงเทศกาลพรรษาหรือหลังจากเทศกาลเข้าพรรษาไปแล้วเราก็สามารถจะทำโครงการนี้ให้มันต่อเนื่องนะครับ
อืม ก็คือมาร่วมกันทำบุญอย่างที่บอกว่าไม่ใช่เฉพาะแต่ช่วงเข้าพรรษานี้นะ
ใช่ ครับ
เทศกาลอื่นๆหรือว่าเป็นวันปกติธรรมดาเราก็สามารถร่วมกันทำบุญได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ต้องทำให้มันเป็นยั่งยืนนะฮะ
อืม
ยั่งยืนนะครับถ้ายั่งยืนแล้วมันก็มั่นคงและเราก็สบายในที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นว่าผอ.มีอะไรอยากที่จะเชิญชวนอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของการไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติด้วย
ก็พื้นที่เขตทวีวัฒนาได้ชื่อว่าเป็นเขตที่มีการใช้สิทธิ์ออกเสียง ทุกครั้งนะครับมากที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้ผมเป็นผู้ว่าการเขตนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเขตทวีวัฒนานะครับอย่าให้เสียชื่อผอ.เขตท่านสุวิทย์แสงเสน่ห์นะเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่าเลือกผู้ว่าก็ดีเลือกสสก็ดีสกก็ดีสคก็ดีเป็นเขตทุกครั้งเป็นเขตที่เราได้ที่หนึ่งมาตลอดผู้ใช้สิทธิ์
อืม ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้า ยังไงเสียเราพยายามที่จะ ให้มาใช้สิทธิ์เยอะๆนะครับให้เกิดการเห็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองเราว่าตอนเนี้ยที่เราอยู่ทุกวันเนี้ยบ้านเมืองมันอยู่ในทางแบบไหนอย่างไรนะครับผมเองผมเป็นข้าราชการผมไม่สามารถที่จะชี้นำได้
ค่ะ ค่ะ
ผมต้องวางตัวเป็นกลาง
อืม
นะครับสองที่สามก็คือเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติให้มากที่สุด แล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายแค่4อย่าง
ค่ะ
พยายามเนี่ยผมเองไม่ได้หยุดนะผมทุกวันทุกเช้าทุกอะไรต่างออกตามชุมชนออกตามโรงเรียนออกต่างๆทุกคน
อืม
เพื่อต้องการรักษาแชมป์ไว้
อืม
นะครับแต่ว่าไม่ต้องการแค่นี้ต้องการให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
ค่ะ
กรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันออกมาแบบเยอะๆพอเยอะๆบ้านเมืองเรามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ
อืม ค่ะดังนั้นก็ 7 สิงหาคมนี้มาร่วมกันออกเสียงประชามตินะคะเพื่อที่จะกำหนดทิศทางอนาคตของประเทศไทย
ครับครับ ครับ
แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะร่วมกันทำกิจกรรมงานบุญแบบนี้กับโครงการทอดผ้าป่าสามัคคีขยะรีไซเคิลสามารถติดต่อทางสำนักงานเขตทวีวัฒนาได้นะคะแล้วก็ร่วมกันทำบุญค่ะนอกจากทำบุญแล้วยังได้ลดเรื่องของปริมาณขยะในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะท่านผู้อำนวยการเขตทวีวัฒนานะคะท่านสุวิทย์แสงเสน่ห์ค่ะให้เกียรติกับรายการเจาะประเด็นค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการเจาะประเด็นในวันนี้แล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 10 น.ถึง 10 น. 30 น.ทาง MetroTV โทรทัศน์มหานคร PSI ช่อง 221 แห่งนี้นะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับแขกรับเชิญลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะขอบพระคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ